เมื่อเราเย็บเกล็ดเสร็จแล้วมันก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะรีดปัดไปทางไหนก็ได้แล้วแต่เราเลย อันนี้ไม่ได้บังคับนะคะ รีดปัดไปซ้ายหรือขวาก็ได้ค่ะ รีดไปทางเดียวกันเลย หลังจากนั้นนะ เดี๋ยวเราก็จะ หลบสาบขอบเลยนะคะ ถ้าเราไม่ใส่ซับในนะ แต่ตัวนี้จะใส่ซับในด้วย เพื่อนไม่ต้องใส่ก็ได้นะ มันยาก ซับในนี้ก็ตัดคัดออกมาจากตรงนี้แหละ ตัดคัดออกมาจากตรงนี้ เอาหน้าผ้าหนึ่ง วางสุดแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ เอาหน้าผ้าซับในหนึ่ง วางสุดแค่ไหนก็เอาแค่นั้น ก็วางทับลงไปเลย ถ้าจะให้ง่ายก็คือไม่ต้องใส่นะ เสร็จแล้วเราก็ ทำการ เนา ติดกันไปเลยค่ะ แบบนี้นะ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็เย็บเนานะ ใช้จักรเนาหรือว่าใช้มือเนา ใช้เข็มเนาก็ได้นะ จากนั้นนะเราก็จะเอาผ้า มาหลบตรงนี้ นะคะ หลบลงไปเลย หลบลงไปเลยแบบนี้ เย็บหลบลงไปนะ เราเจียนผ้าให้ได้ พอดีก่อน อันนี้นิ้วครึ่ง เผื่อตะเข็บอีก เย็บหนึ่งเป็นสองนิ้ว แล้วก็ ทำตรงนี้สองนิ้ว แล้วก็เผื่อเย็บอีกครึ่งนิ้วนะคะ ทีนี้ตรงนี้เราจะตัดผ้าแข็ง มาซับอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ มันจะได้ไม่ยืด เดี๋ยวแม่หม่องจะใส่ผ้า ผ้าแก้วลักกี้แล้วกัน มันจะได้ไม่หนามาก เพราะอันนี้มันจะยืดไป เดี๋ยวอัดทับด้วยผ้าแก้วลักกี้อีกชั้นหนึ่ง มันจะได้แบบประคอง ประคองกันไว้ไม่ให้มันยืดนะ จากนั้นเราก็ไปรีดเลยนะคะ รีดผ้ากาวแปะ แล้วก็แต่งเส้นให้สวยงามเนาะ แต่งชิ้นผ้าให้สวยงาม เราไปเจอกันที่ ขั้นตอนการเย็บเลยนะคะ